สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเผยแพร่ไปทั่วโลก ทุกคนบอกว่า ถ่ายภาพมุมไหนของเชียงคานก็สวย คนที่พูดเนี่ยครับอยู่ที่สหรัฐอเมริกา น้องใหม่สอประภัสสรในนามนักมวย บอกว่าคนที่อยู่อเมริกาตอนนี้ ดูเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ตของดร natapol tunming ออกไปเนี่ยมันงามแท้บอก มันงามคือลูกแท้บอกเมืองเชียงคาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเรามา พบปะพูดคุยและก็แสดงความในใจกันที่นี่ ผมว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นมรดกแท้ ทุกคนมองเห็นเป็นคุณงามความดีแต่สิ่งทั้งหลายเนี่ยเป็นเรื่องท้าทาย ท้าทายคือคนในพื้นที่เราเนี่ยจะช่วยกันอย่างไร เพราะฉะนั้นผมคิดว่าต่อจากนี้ไป โดยเฉพาะทางเทศบาลนะครับผมพร้อมยินดีที่จะรับฟังรับฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิติชมแต่ทุกอย่างก็ต้องอยู่ภายใต้กรอบกติกาของระเบียบของบ้านเมืองนะครับในวันนี้ผมขอขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยวุฒิมนตรีรักษ์ท่านวิทยากรและก็พี่น้องในเขตเทศบาลทุกภาคส่วนที่มาร่วมแสดงความคิดเห็นและโอกาสครั้งหน้าเมืองเชียงคานเราจะต้องมีเวทีแบบนี้เพื่อพัฒนาไปพร้อมๆกันขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ